เพราะว่า
อืม
ลุง
อยู่ดีไม่แห้ง
ลุงเอิม
อ้ายกับน้องเพิ่นพากันผูกแขนฮดฮด
เอาจักสองร้อยปี นะลูกเอ้ย
พอเท่าใหญ่
ให้อยู่ดีมีแฮง
พอเท่าใหญ่
อืม
สุขภาพแข็งแรง อายุวัณโณสุขังพลัง
ให้พ่อแม่คอย
เคยกับเอิญพอเท่าใหญ่
ได้ถ่ายยายไหมอ่ะได้ถ่ายยายไหม
ยายบุญเพ็ง
ไปกินข้าวแซ่บนอนหลับ จ้า
อืม
อยู่โดนไปได้ก็ต้องกินข้าวแซ่บนอนหลับ
ไอ้หยอง
ค่อยกับสิผูกแต่พ่อลุงกับพ่อค่อยก็จะบ่ผูกบ่โอ้ยพ่อค่อยก็เออ
ผู้ใดกินข้าวแซ่บนอนหลับก็อยู่ดีมีแห้ง
อืม
มาพ่อเฮาผูกเอาเจ้านี่มา
อ่า
พ่อ
บ่เขาพูดก็ยากหรอก
บอกกะย่าคนสิผูกเอาใครจะผูกผูกกะย่าเนาะเป็นบ่อ่าค่อยพ่อค่อยเออให้กะลุงก็จะบอกพ่อกันนะเที่ยวนี่เอาเอา
อืม
พ่อเด้ออันนี้เฮาเด้อเนี่ย ให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงพ่อ
ผูกแขนเอาลุงก่อนนะ
หวาน ลมใจ
เออผูกแขนเอาลุงก่อนนะ
หวานละนานนะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยายบุญเพ็งกำลังผูกแขนให้ลุงโฮมอยู่
ได้ยินบอก แป๊บหนึ่งผูกแขนก่อนนี่ ผูกแขนก่อนนี่เห็นไหมนี่
ครับ
ผูกแขนก่อน อุ้ย ของน้อย
มดก็จะให้กันบ่มีแล้วก็ถูกอันหนึ่งก็ได้
ของน้อย
มาไทย
ผูกเอาพ่อกับลา
อีบอก